อยู่ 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 โอ้ย สิหลุด สิหลุด พ่อพี่น้อง เกือบ เกือบ พ่อพี่น้อง เกือบ
ปาด
โพ่น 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 เพื่อน
โอ้ย
โพ่น
โอ้ย ใหญ่กว่าโตมื้อนั้นพุ่นบ่เสีย
เอ้ย บ่ทอ
เอาเฮ็ดทอกกูหิวข้าว
ลีลาอยู่ติ
มันลีลาอยู่
มันละปวดเข่าอยู่พ่อ โอ้
ปลาแปดหีบ
ข้าวหวานเลย กูความ
โอ้ย
กินง่ายครับคุณ
ไม่กินง่ายหรอก โอ้ เอาพักให้พร้อม
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ออกหมายแล้วครับผมพี่น้อง วันนี้ออกมาทางกุดนาแซงนะครับเนาะ หมายก่อนๆ ก่อนหน้านี้ก็ส่งหมานอยู่ <laughs> มีผู้หมานอยู่เนาะ เลยลองมาอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง อีกสักครั้งลองดูว่ามันสิหมานอีกบ่ ลักษณะปลามันจะกินเป็นจุดๆเนาะ บ่ได้กินไปทั่วหนองนะครับ บางคนก็ลงจุดหนึ่งไปถืกอยู่จุดเดียว มาสามสี่คนนะ ห้าคนเนาะครับเนาะ ไปถืกอยู่จุดเดียว นอกนั้นก็ปะปายนะครับ แต่เงี้ยมันกี่ซ้อนคือเก่าแหละครับผมพี่น้อง เบ็ดก็ยาว 140 เนาะ โคมิเบอร์ 14 ครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงแล้วครับเนาะ ขอเวลาเสียบเหยื่อเสียบเบ็ดก่อนพี่น้องมื้อนี้ ครับ หมายก็งามคือเก่าแหละครับ แต่ว่าจุดนี้จะบ่ค่อยมีสะดุ้งนะครับ สะดุ้งจะพูนต่ำๆลงไปอีกพุ้น ไปครับผม ขอเวลาเสียบเหยื่อเสียบเบ็ดก่อนครับ เอาครับผม ยามเบ็ดครับพี่น้อง ใส่กะบ่เบิดนะครับเนาะ โอ้ เบ็ดพอซอย จัดแล้วครับ เกี่ยวหัวเว้น โอ้โห ใส่สวย ขึ้น ขึ้น อื้อหือ กำลัง อันนี้เลย เอาะๆเลย เอ้ย แต้มแรกจัดก่อนแล้วพี่น้อง นำหน้าแล้ว
เกือบหลุด
บ่หลุด รุ่นนี้ บ่มีหลุด อ๋อ เดี๋ยวตาม เดี๋ยว อ๋อ โอ้ กอกหู กอกหู
เบ็ดกอกหู เบ็ดกอกหู เอาหลาย
เปล่าครับก่อนเนี่ย
เอาครับ
เอาครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ แบตก็เหลือหน่อยแล้ว แล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว ซอยจัดอีกแล้ว แต้มที่สองที่สามแล้วพี่น้อง แม่นว่าเบ็ดผู้ใดเอาขึ้นมาเบิ่งดูโอ้ไม่ข้าไม่ โอ้
เวทเพิ่น้
โอ สามโลพี่น้องผม มาเบิ่งขึ้นน้ำแฮตทริกแล้วไง มาใส่ได้ยักแต้มอยู่พี่น้อง มาซอยจัดผู้เดียวเลยโอ้ยบ่แม่นดอกจังซี่นะ เอา ต่อไปเราจะเป็นของเฮาแล้วพี่น้อง
น่าถือว่ามันดี
<laughs> จากนี้ต่อไปจะเป็นของเฮาแล้ว ส่วนทีมงานอีกส่วนหนึ่งอยู่ฟังคุณเนาะ ใส่คนละฟังสี่คนใส่ซับกันไปครับ ฝั่งละสองคน เอาไปลุ้นกันพี่น้องผมใกล้แล้วละ เครื่องทางแล้วเนาะ มืดพอดีละ <laughs> โอ้ยเอาน้ำปลาพี่น้องผม <laughs> ก็จะได้เต็มเลย โอ้ยผู้ไทยกล่อง ให้เลย ตากล่องเลย เอาเก็บปลาก่อนครับผมแต้มแรกเข้า แต้มแรกเข้ามาแล้ว แต้มแรกเรามาแล้ว ใส่สวยอยู่ครับเนาะ 7-8 ขีดได้อยู่ดอก เก็บปลากันครับ ก็ซอยว่า
นั่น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 
เอาแล้วพี่น้อง สายติ่งๆอยู่
นั่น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 
ถือกล้องอยู่นี่ถือกล้องอยู่นี่
เอาแล้วพ่อพี่น้องเอาแล้ว
สายติ่งๆอยู่ ดู
โอ้ตัวน้อยตัวใหญ่เบิ่งกัน มันโอ้ทรงเป็นตาใหญ่อยู่ทำคุณแห้งเนาะ
บ่
ทรงเป็นตาใหญ่
นั่งลงไป
โอ้ เอาครับ
โอ้ยใส่แรง้ใส่แรงพี่น้อง
โอ ใส่สวยใส่สวย
ใส่แรงเนาะ
โอ
เก็บไปก่อน
้ เอาให้เนาะดุนต่อไป เบาท้องเอาน้ำมันมาอีกสองแล้ว
ตามไปติด
ทำมาติดๆแล้ว โอ้ เอาอยู่เพื่อนเอาพี่น้องเบาท้องเอาอีกแล้ว
งานอยู่บอกเอาคือบ่เห็นปลาบ่นี่
เบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้ยบ่อยู่
เฮ้ย
ไม่อยู่แหม
โอ้ ยบ่อยู่เฮ้ยพี่น้อง
สายนี่หัวเบ็ดยังเปียกๆอยู่เลย
หัวเปียกๆอยู่ โอ้ไปแล้วพ่อพี่น้องโอ้เอารุ่นต่อไปพ่อพี่น้องโอ้
นี่ไงไปแล้ว เบ็ดยังดีอยู่
เบ็ดดีอยู่
ไหนครับผม เลาะยามเบ็ดรอบแรกครับ เพียวย่างมาเมื่อกี้ก็ส่งไข่แน่นะครับเพราะได้ติดถงมาอยู่พุทธโตสองตุก พอซอยจัดไปสามเลย ไปครับผมรุ่นเที่ยวแรก ก่อนจะเฮ็ด กับเขากินแรง เสียงเขียดห้องแอบแอบ
เอาพี่น้อง
พอซอยจัดอีกแล้วพี่น้อง
จัดแล้ว
คืออยู่บ่
อยู่ดิ
โอ้เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ของ เด็กงามให้ก่อน
โอ้เด็ดบ่ขาดเลย
เด็กมันขาด หมุนหมุนเกี่ยวเกี่ยวหมุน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 
เดี๋ยว
โอ้พี่น้องผม โอ้ดึง งามไหม เพี้ยนี่มันลงมันแท้ มันถืกน้ำให้มัน
โอ้ย
<laughs> พอถุงพายไปตรงวะคุณนะ ไอ้วันเลือดปากแตกแล้ว เอาครับผม มาซอยจัดเป็นแล้วครับ แต้มงามๆ โอ้ เข้าท่าปานเรือพี่น้อง เอา ลุ้นกันไปครับ เรือเบ็ดอีกพูดละ กี่หลังนี่ สี่ห้าหลังอยู่ดอก <laughs> ยังว่ากันเนาะครับเนาะ สงครามยังบ่ได้จบ บ่าวยังบ่ได้มีแต้มเลยรอบนี้ นำหลังตามเคยครับ ตามกันไปพี่น้องผมนี่ ว่าหลังนี้ถืกปลาว่าซั่นแม่นบ่ โอ้โห โอ้โห ดึง ดึง ดึง
แม่นดีๆ ตัว
บ่
บ่าวทองเอาแล้ว บ่าวทองเอาแล้ว
เข้ากล้องน้ำเพิ่นเนี่ย โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง ปลาใส่แรงครับ ปลาใส่แรง ปลาใส่แรง
โอ้ เอา
นี่ละ เนี่ยสิแล้วแรง
ต่อไปพ่อพี่น้อง
ปวดตาเลยล่ะ
โอ้ย หมกจุบผูกครับพี่น้อง
ดู
ดู เบ็ดบ่าวทอง
โอ้ บ่ตึง บ่ขึ้นเลย บ่ขึ้นเลย
โอ้ อยู่ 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 เอาขึ้นมา โอ้ย สิหลุด สิหลุด พ่อพี่น้อง เกือบ เกือบ พ่อพี่น้อง เกือบ เกือบบ่าวทอง โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กิโลครับ โลเตือนแล้ว อู้ย มาแล้วบ่าวทอง
ละ ใส่ถุงละ
เอา จังหวะ ใส่ถุง กันพี่น้อง ใส่ถุง ใส่ถุง
ใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงก่อน
จะติดน้ำโพด
ใส่น้ำ
ทั้งพี้ก็น้ำ ทั้งนั้นก็น้ำ เอ้า
น้ำทั้งสองทาง
โอ้ พี่น้อง
โอ้
เอาละครับ
แต่ว่าบ่าวทอง
เอาละครับ เอาละครับ
สุดยอดเลยบาดนี้ โอ้ โลกลัวอยู่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เลือดออกแล้วครับพี่น้อง ออกทั้งหูทั้งดังแล้ว <laughs> เอา ติดตามต่อไปพ่อพี่น้อง ไปเรื่อยครับ
ออก การหน่อยหนึ่งเลย
14 ป่ะ
14 ห่างนะ ไม่ขัง ไม่ขัง โอ้ เอา คือไปนำกันอยู่
ประมาณจังหวะกันทาง
โอ้
มีแต่ปลาเสี่ยมเด้อพุ่น
ปลาเสี่ยม ทั้งปลาเสี่ยม ทั้งปลา
โอ้ ปลาคอตัวนี้เพิ่นไปเอามาแต่ไสอีกบาดนี้
เอา อยู่เบ็ดนั่นแหละเนาะ
โอ้ย เบ็ดเฮาได้นี่เนาะ โอ้ย เผลอบ่ได้กู
เผลอบ่ได้
ไปนั่นมันเป็นจังซี่ล่ะ เผลอบ่ได้เลยวะ
เผลอยามใด เผลอยามใดนี่ปลาคอ ปลาเหี่ยโลดบ่
เออ ปลาเหี่ยเลย
ได้ล่ะ เอาคักบ่คัก
ฮะ
นี่ไงล่ะ
โอ้ย คักเลยซอยเอ้ย นั่นน่ะ
เอ้ย ทางใน
ทางในตัวนึงเลย
โอ้ เห็นแล้วเพิ่น โอ้ โอ้ คักแท้วะ
ยังคัก
มาเห็นบ่ บักกิโลเพิ่น
โอ้ย เบิ่งเถอะ มันเลือดดังสิแตก
บ่เห็นแล้วเดี๋ยว
อันพูดกับน้องโลกันตัวนั้นก็เลย
เรียกอะไร เรียกจังไหน เรียกเอา ไปทางไหน เรียกเอา
เฮ้ย แล้วแต่หมู่ว่า แล้วแต่หมู่ว่าอยู่เนาะ
หมู่เป็น บ่ใหญ่ดอก
ปาด
โพ่น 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 เพื่อน
โอ้ย
โพ่น
ใหญ่กว่าโตมื้อนั้นพุ่นบ่เสีย
เอ้ย บ่ทอ
เหงา เหงา
มันเหงาเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ย โล 3 เนาะ
ของพ่อซอย
เฮ้ย
โอ้ ลำโตของแรงเลยตัวนี้
เอาออกจากผงเขียวเนี่ยนะ
เอามาบ้างเลย
เอาหลุดได้นี่ ถืกเบ็ด
บ่
ดึงเอาเสี่ยวขึ้นมาหลุด
โอ้ย หอดฟัง
ใช่ตัวมันคุบทันอยู่
โอ้
สั่น
ขาดสิมานเนาะ
ขาดสิมาน
ขาดสิมานพุ่นน่ะ ป๊าด พี่น้องผม บ่าวทำงานพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่าวกับอันพ่อซอยทำงาน โอ้ย
อันนี้แหละครับ เที่ยว
ของเงิน
เที่ยวแรก
เจ้าของบ่ทันมีหยังอยู่ครับ เบิ่ง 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 สิให้เบิ่งของเจ้าของพี่น้อง
เอาเปิดตัวละ เปิด
ปลาดุกเอ็นน้อยตัวหนึง
แกสงใครจะเบิ่งของเจ้าของ
โอ้ย กับปลาคอตัวหนึงเนี่ยพี่น้องสิปิ้งแล้วตัวนี้บ่ได้
ตัวแมงจีซอนจังได๋
เอ้า ตัวแมงซอนมันไต่ เขาก็ถ่ายใกล้ๆ เฮี้ยงกันกับแมงจีซอน
เหยื่อนี่แหละครับ
ครับผม
เหยื่อนี้ที่ต้องการ
พักผ่อนเฮ็ดนะ เฮาอยากเนาะ กินใส่แลงเนาะพี่น้องเนาะ
มีหนังพร้อมเด้
โอ้ มีหนังแหนพร้อม
มีภาพยนตร์พร้อม เดี๋ยวปะ โอ้ย หูซอย หูซอย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหนังครับ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ เมนูเฮา มันใช้สิเป็นปลาเผาพี่น้องมื้อนี้เนาะ ปลาย่าง ปลาเผา
มันเมนูน้ำๆ มาดูแล้ว กิน
ทุกมื้อ ก่อนหน้านี้มีแต่น้ำหน่อย
เครื่อง
บ่น้ำหน่อยก็ต้มแกง
เครื่องบ่ครบปานใด
เอา กำยังกระแซ่บดอกพี่น้อง มาทงมาทาเนาะ จักหน่อยยังมากินข้าวนำกันครับ
เอาชิมหนังก่อน
ให้ท่านผู้ชมชิมบ่
ให้ท่านผู้ชมชิม
จะดอกกูกินผู้เดียวบ่นี่
กินผู้เดียวแล้วพ่อ
พี่น้องผม
บ่เมาเลยครับ
บ่เมาหรอกครับ คนนี้
ปิ้งปลา ปิ้งปลาได้มาตรฐานเลยมื้อนี้ ป๊าด บ่ซอยคือจัดคักแท้วะ
มันนี่จัดเต็มอยู่เด้
ปิ้งปลานี่สุดยอดเลยครับมื้อนี้ แฮมเป็นแฮม
แฮม
กรอบเป็นกรอบครับมื้อนี้ เอา จะมากินข้าวนำกันครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว
ครบคนบ่
โลกว่า
ปลาหกตัวโล
หกตัวโลกว่าครับ
เอา เป็นหยัง
นั่นแหละเด้อล่ะ
พี่น้องผม มื้อนี้เมนูแห้งนะครับเด้อ ผักก็บ่มีพร้อมมื้อนี้บัดนี้ เอ้ย มึงดูพุ่นน่ะ ปลาไหม ได้กิน ทางบ้านได้กินบ่นะ
ถุงมานะ อ้วนนี่หั่นน่ะ ถุงกูมานำ
หอมอุ่นห่วยบ่ติ
หอมห่วยๆ วะ ปิ้งปลาจ้ำแจ่วแล้วพี่น้องมื้อนี้ เมนูแห้งเนาะ
เมียแต่งให้อยู่แต่บ่หลาย
ผักหยัง
ผักกาดห่อ
ผักกะหล่ำ
ผักกาดห่อ
ผักสะเดา มาครับผม พี่น้องกินข้าวนำกันครับ เอ้า แต่งของสิไปทางใดนั่นน่ะ
เนี่ย คนลงไว้กินข้าวแล้วก็สิ
เอา บ่ ว่ามันสิบ่กินข้าวนำกัน ว่าสิเมือแล้ว มาพี่น้องผมกินข้าวนำกันครับ เสียไปหาล้ามื้อ อีกสองมื้อยังมากลัวเอา
บ่ล่ะ เสียเงียไว้แล้ว มื้ออื่นสิไปกู้อยู่
ไปต่อ
ดีวะ เนี่ยแหม่คือดีครับแถวบุ้ง
นัวของหวาน
ห้าคนพอดีเลย ห้าหน่วยอะนะ ปลาทอดเนี่ยแหม่ ครับ
คือฮู้ว่าสิมาหาคน
บ่ฮู้แล้วมันคือแบบ
มีเท่านั้น
มีแค่นั้นเด้
เอาเฮ็ดทอกกูหิวข้าว
ลีลาอยู่ติ
มันลีลาอยู่
มันละเปิดเขาอยู่พอ เดี๋ยว
เขาแล้ว เขาเป็นราคาได้ตอนนี้ติ
บ่ลองตัว
ปลาเขาใหญ่ว่า เออ หัวนี่บ่ เออ มา มา จำเจ้ากัน โอ้
ปลาแปดหีบ
ข้าวหวานเลย กูความ
โอ้ย
กินง่ายครับ
ไม่กินง่ายหรอก โอ้ เอาพักให้พ่อ เอา ตัวมันสิ
เอาแล้วปูเด้อ ของแก่อยู่พุ่น
กินน้ำลูกหลานเด้อ
ต้นไม้อยู่ไหม
ต้นไม้บ่
เออ
บอกเพิ่นแล้ว เพิ่นก็จัดตัวนี้
น้ำปลาอยู่พุ่นน่ะ
เออ
มันหมานมาในรอบนี้ รอบก่อนนอนนี่ ผู้ใดบ่ได้ไปเสียใจบัดนี้ รอบก่อนนอนนี่
แล้วเราบอก
หมดแล้วบ่
แล้ว
บ่เติมหมดแล้วบ่
เอาเหลือของเพิ่น เอาให้เพิ่นจักเบรกนะ
กิน กิน กิน
ก็เจ้าจำเหรอ
ไม่ใช่ละแก้วเฮาอยู่หั่น
อยู่หั่นละ นะครับผมพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
เอาอุ่นแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
มันก็เป็นข้าวเสียงเมียงแล้วพี่น้องตอนนี้
มา เข้ามา เข้ามา
ยังเด็ก ยังเด็กยังแซ่บ เสียเมียงบอกพระราชาเนาะ
ให้มันธรรมดาเด้อคุณ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ข้าวเช้ากินบ่าย 3 ก็รอมึงตัว
มื้ออื่นนี่ละ
มันสิบ่เบิดแก้วนั่น จะอยู่
นะครับผม กินข้าวนำกันครับ
ผมบ่เปิด
ว่า
เอาจังซี่ ไป
นี่ เขาซื้อมา 10 บาท ว่าแก้วมันนนน่ะ
บ่แม่นดอก
จักผู้ใดเฮ็ด
ใช่ ตายแล้วเด้ ยังเกี่ยวบ้านคำเด้อพ่อเอ้ย เอา ไปกัน ไปกัน
จัดไป อย่าให้เสีย
เอาน้ำมาหมดไปนะ ฮ้อนเลย
โอ้ เพิ่นสิดังอยู่เด้ ผู้ลางคนเพิ่นสิดัง หาเพื่อนมาดังอยู่เด้
หนาว
หนาว เมนูนี้
เดี๋ยวแก้ว
มีแนวลง
เอา
ลอง
เอาไปทางคุณเลยพ่อ ทางคุณก่อน
อิหยัง
เอา
อันนั้นมีแจ่วดีบ่
มีเหรอ
มันบ่กินแจ่วตลาด มันกินแจ่วเมียมันเฮ็ดให้
โอ้ย บ่ลองมึง
โอ้ย แต่บ่กินบ่เปรี้ยวไปนี่เจ้ามีผลเลยเด้
มีผลเนี่ย ยำแจ่วให้ก็บ่กิน
จมเลยมาเลยเกลือ
ก็ต้องให้แบบบัน
เก็บไปนิดหน่อยครับ
เนี่ย โอ้ย ตัวนี้ก็เอาไปรถ
เจ้าต้นขาม
เมาเหล้าเนาะ
ไปขังก่อน ขังก่อน
อันต้นขามเมาเหล้า
บ่แม่น เพิ่นไปนำแห
บ่แม่น รถเพิ่นไปเอามาซ่อม
ตึกแหอยู่เนาะ เฮียนเฮาละมื้อนี่
โอ้ ไปนำแหแต่กูมื้อติ
มันไปแค่ 3 มื้อแล้ว มื้อไปหาเมียพ่อกัน ไปแค่ 3 มื้อ ไปหาเมียกัน มื้อนี้ไปใส่เบ็ดเนี่ย
แหมันก็ได้อยู่ น้ำโตละ
มื้อไปหาแนวโตไปกับเฮา ไปบ้านนาคำ
ว่าเมียเพิ่นตาย เมียเจ้าตาย ไก่กิน บ่แม่นมันตายหรอก ไก่กิน
เขาแบ่งเมียให้เขา เขาได้ 3 โลเฉย เขาได้สองโต
โอ้ย สองโต
บ่ไปคุย ไปเว้าให้ฟังอีก
เห็นบ่ ไม่กล้าปิดปากโมผมเนาะ
ตัวจำไว้ แล้วไปแบ่ง
ทำแมงปลาให้บอก
ต้องแบ่งปลา
น้องบ่แม่น
ต้องไปใส่สักวัน
บ่แม่น
น้ำยาแบ่งให้
คิดผิด คิดผิด บ่แม่นดอก คนที่หมานเฮ็ดแนว
เจียนเนาะ เจียนก็เจียนกันเนาะ
เอ้า แต่มื้อนี้ก็แบ่งแย่งแต่เปิดหัวหมดตัว แม่นบ่ซั่น
บักมันได้เงียคือว่า
ไอ้เหี้ยไปนั่งคู่มัน
เดี๋ยว มึงเห็นดิบ่ มันแบ่งเงีย ปากมัน เอา กูว่าอยู่ กูว่าอยู่ ว่าอยู่ มึงมันต้มหยัง
บ่มีเด้อ อยากให้หมู่มีเหยื่อใส่อะเนาะ มันมีเหยื่อเสียบ มันสิมีปลา
เหยื่อมึง โอ้ ต่อไปหาอยู่
ส่งไข่ เงี้ยหล่อนดีกว่า ฮะ คิดว่ามันหล่อนครับ
ส่งไข่อยู่หาเหยื่อมึงเนี่ย
ก็เอาเหยื่อหยังบ่ให้เฮามันหล่อนเร็ว
มึงมาเบิ่งปลากันเนาะ
หล่อนเร็วๆ เด้อ
แม่นอยู่ซ่อนอยู่บ่เดียว
แล้วไปไงเนาะ เหยื่อมันให้บ่
กินได้
เนี่ย เขาเจ้าสิเอาเหยื่อมันให้ก็บ่เอา ก็บ่คักปานใดแล้วพ่อใหญ่ว่าติ
บ่คักปานใดว่าซั่นเราว่า
โอ้ คันพ่อใหญ่เอาให้เอาอยู่ แต่เก่ามันก็บ่ปฏิเสธว่ะ เหี้ย
ตั้งไปเนี่ยว่าปลาเนี่ยขึ้นฝั่งบุญแล้ว ปลาสวบฝั่งบุญเด้อ ดีดีคนเนี่ย
อ๋อ
หมุบจุบพุบ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง หมุบจุบพุบครับ เอ้า คือตาแดงๆ วะ
เอ้า
ฮะ
คือตาแดงๆ
คือตาแดงๆ ปลาดุกบ่
ดุกนี่แล้ว
คือปลาตอง โอ้ ปลาตอง โอ้ ตอง ตอง
สวย กายขึ้นโน่น
กาย
กายขึ้นโน่น
ตองกาย ตองกาย
โอ้ ตองเตี้ย
ปลาตองพ่อพี่น้อง
ปลาตอง
ปลาตองก็กินกี่เนี่ยกี่ซ้อนครับ
มันบ่ได้กินหรอกของมันนี่เปียง มันบ่ได้กินนี่
โอ้ กินอยู่มันสีกกันนะ ดิ้นแล้วมันสีก เอาพ่อพี่น้อง
โอ้ หมกคักหมกแน่แท้
พ่อพี่น้อง
มึงดู
อยู่บ่อยู่
ลุ้นมึงดู ลุ้นมึงดู
จักอยู่บ่อยู่
จักอยู่บ่อยู่
เอาลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง
สาวใส่บ่
เอาลุ้นเบิ่ง
โอ้ ไปฮอดใส่ละสาย
โอ้ อยู่ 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 ของ
คือไปไกลแท้บ่นี่ จะขึ้นได้บ่
โอ้ โอ้
ขึ้นได้บ่
โอ้
ของคักแท้
ของแท้อีกแล้วพ่อพี่น้อง เจอของแท้อีกแล้ว
ของคักแท้ ของ
ว่าโต บ่าวทองเอาอีกแล้วเว้ย
โอ้ ดูคุณทำไม
ของคักเด้ ของเด้ หักเอา หักเอา หักค่อยหัก มันบ่เป็นหยังดอก ปลามันเซาดินแล้ว
มา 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 มา
ปลาเซาดินแล้ว ปลาเซาดินแล้ว
มา ขึ้นมา
ปลาเซาดินแล้ว
อยู่ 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 โอ้ โอ้โห
อ๋อ
เกือบตมเลย
อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวทองจัดอีกแล้ว
ทั้งคนทั้งปลา โอ้ย
โอ้ บ่าวทองจัดอีกแล้ว
ครับผม
7-8 ขีดพ่อพี่น้อง
สวยอยู่ สวยอยู่
สวย
สวยอยู่
งามครับ โอ้ เอาไว้บ่าวทองมือรายการ
แต้มแรกรอบดึกพี่น้อง เมื่อกี้ได้ปลาตอง เป็นลืมข้าวเนาะ โอ้ จะมาปล่อยอีกตัวหนึ่ง
ตัวแรกวะนี่
ปลา ฮะ
ตัวแรกเกี่ยวนี่วะ
ปลาตองเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ย ปลาตองเนาะ โอ้
ปลาแข็ง
บ่าวทองเอาไว้แล้ว
เลิกไหม
เลิก
โอ้
เลิก กัดเลย
กัดสายเนาะ พักผ่อนแล้วพี่น้อง โอ้ย รอบดึกก็บ่เป็นปานใดเนาะ ได้ผู้ละเล็กละน้อย พอได้ตื่มกัน เอา เจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องผม พักผ่อน เดี๋ยวบุญมากวะ ไปครับ มาครับผม กินกาแฟต้อนรับเช้าๆ ก่อนไปกู้เบ็ด
ไปนั่งอีกไปยัง
หอดไว้
ผู้หนึ่งอุตส่าห์ปล่อยไว้ให้นั่งเนาะ จะได้เขาไปนั่งควงมัวละงานอยู่หุ่นไว้อย่างเงี้ย ปานพระญี่ปุ่น
ดนเบิดเลยบ่
ไปครับผม ได้เวลาเลาะกู้เบ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้ ปูนย่างฮอด เห็นเสาไฟไกลๆ พุ่นบ่พี่น้องผม พุ้นละ เสาไฟไกลๆ พุ่นบ่พี่น้องผม พุ้นละ ย่างฮอดประมาณพุ้นนะครับเนาะ <laughs> ประมาณ 2 กิโลได้ ไปกลับ 3-4 โลพุ้นละครับ
โอ้ย เอาแล้วครับ เบ็ดบ่าวทองครับ
รอบเช้าพี่น้อง
รอบเช้า
มีบ่ มีบ่
โอ้โห อยู่ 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 อยู่
โอ้ ดิ้นแท้ ดิ้นแท้ ดิ้นแท้
ได้จังหวะแล้ว ขึ้นเลย เออ โอ้ย เอาอีกแล้วพ่อพี่น้อง บ่าวทองจัด โอ้ เอา
เอาอีกแล้ว
ผ้ามาเช็ดเลือดนะ เบ้ย
เบิ่งตัวเบ็ดดู
คนสั่นบ่
อ้วนปักเลยพี่น้อง ปลาหนองนี่
ปักแท้วะ
อ้วน อ้วน อ้วน
สองแต้มแล้ว
แต้มที่สอง
โอ้
เอาไล่ได้ยังสิเขา
เอาลวดไล่ได้
สอด แต่แม่นบักอันนั้น อยากอันนี้อยู่เด้ เบอร์ 10
โอ้ สองตัวโลแล้วพ่อพี่น้อง บ่าวทองจัด เอาลุ้นต่อไปพ่อพี่น้อง ยังอยู่เบ็ดผู้ละห้าหกหลังแล้วครับ
<laughs> โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เบิดรุ่นแล้วครับ พุ้นละกลับแคมป์ของพักพุ้นละบัด ไปสรุปผลงาน นี่ครับบรรยากาศ <laughs> นี่นะ หนองยังกว้างเลยเนาะ ลงไปใต้หม่องคลิปก่อนเนี่ยนะครับ จะเป็นสะดุ้ง สะดุ้งหลาย แถวนี้จะบ่ค่อยมีปานใดครับ ย่างมาถึงเสาไฟเลย ไปครับผม กลับแคมป์หม่องพักเฮาพุ้นละ อีก 2 กิโล โอ้ ครับผมพี่น้อง ถึงหม่องพักหม่องเซา
ตายเลยวะ
เอ้า ตายบ่ โอ้ ตากแดด สรุปผลงานให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ มัด
ก็ย้อนเพิ่นม่วนมาสิครับ
เดี๋ยวเขาหันเข้าไปหากัน หากันได้เป็นคนได้เป็นคน มีดวะ มีดวะ
น้อยสองตัวพี่น้องรอบเตา
สองตัว โอ้ ว่า 4 โล
ครับ
ปลาสี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
โอ้ เนี่ยครับผม หาอยากหากินพี่น้องเนาะ ของมันอยู่ในน้ำ
ห้าตัวก็ 4 โล
ผมจะขออำลาไว้ส่ำนี้นะครับ บรรยากาศทุ่งๆ เฮา ก็ได้ <laughs> อยากได้กินนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เก็บของกลับบ้าน